หนึ่งในเรื่องเล่าผีที่น่าสะพรึงกลัวในอันดับต้นๆก็คือ เรื่องของผีในรีสอร์ท โดยเรื่องนี้มักเกิดขึ้นในที่พักรีสอร์ทหรือโรงแรมที่เก่าแก่และเปิดมานาน และมีประวัติอันน่าขนลุกที่ถูกปกปิดไว้ แต่มักจะถูกพูดถึงและบอกต่อๆกันถึงความเฮี้ยนของสิ่งลี้ลับในที่แห่งนั้น โดยในเรื่องเล่านี้มักจะมีความน่ากลัวไม่ต่างกัน เช่นเวลานอนพักมักได้ยินเสียงเท้าเด็กวิ่งเล่นหรือร้องไห้ในเวลากลางคืน การเห็นเงาของคนหรือสิ่งของขยับทั้งที่ไม่มีใครเดินผ่านในบริเวณนั้น หรือการที่รู้สึกอึดอัดรู้สึกถึงความเย็นและมีความกดดันในห้องพักโดยที่ไม่มีสาเหตุ หรือมีเสียงเคาะประตูหรือหน้าต่างพอไปดูก็ไม่เห็นแม้แต่เงาสิ่งใด บางคนเล่าว่าเวลานอนพักคนเดียว แต่เหมือนมีใครมานอนอยู่ข้างๆ หรือแม้กระทั่งออกมาให้เห็นเลยก็มี การตีความเรื่องเล่านี้อาจมีหลายแง่มุมบางครั้งอาจมีการสร้างเรื่องขึ้น เพื่อเพิ่มความสนุกสนานในการเดินทาง ในขณะที่ในบางกรณีก็อาจมีเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรเรื่องเล่าของผีในที่พักนี้ยังคงเป็นเรื่องที่สร้างความน่าขนลุกได้เสมอ ถ้าคืนนี้คุณเข้าพักที่ใดล่ะก็ ระวังตัวไว้ด้วยก็ดี โชคดีนะทุกๆคน